ร้าน EC Store ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ID ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map Anime Defender อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการหา Portal ลงฟรีนะครับแบบ Portal Secret หรือว่าจะเป็นแบบ Portal ด่านอื่น หรือว่าจะหาคนมาเล่นด้วยนะครับโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดค้นหาห้องแบบสุ่มอะไรเงี้ยที่เราไฟล์นะครับบางทีเนี่ยเราก็เจอคนโยนบ้างคน AFK บ้างคน macro บ้างแต่ว่าในนี้เนี่ยเราสามารถคัดกรองคนได้ประมาณนึงครับว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่ต้องการที่จะลงอะไรอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วบางทีเนี่ยคุณหาคนมาแบกได้ หรือว่าคุณจะไปลงตัว Portal Secret นะครับซึ่งมีโอกาส drop ตัว Secret เหมือนกันแต่ว่าโอกาสที่น้อยนะครับแต่ว่ามันก็โอเคแหละ เพราะมันก็มีโอกาส drop ใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเข้าตัว Discord กันก่อนเลย โดยที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับคุณสามารถเข้าได้จากตัวหน้าระบบของมันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหาไม่เจอก็กดเข้าไปเลย ทีนี้นะครับพอกดเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมเรากด continue ใน Discord app ของคุณเนี่ยก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ Anime Adventure Join ไหมก็กด join ไปเลย ทีนี้เนี่ยตัว Anime Adventure เนี่ยจะใช้ตัว Block Link นะครับในการ verify Discord ก็ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ เรามาที่ห้อง verify ตรงนี้ แล้วเราก็กด complete ตรงนี้ก่อนให้เราสามารถพิมพ์แชทได้กด submit ไปปึ๊บทีนี้ครับทับแล้วก็ verify ให้เป็นการใช้งานบอทนะครับ ให้มันขึ้นเป็นอย่างนี้เรากดไปปึ๊บทีนี้เนี่ยใครที่ได้ทำ block link อะไรอย่างนี้ไปแล้วนะครับ มันก็จะใช้เวลาแป๊บนึงเนี่ยครับแล้วมันก็จะ verify เสร็จแล้วคุณจะได้เห็นห้องทุกอย่างเลยแต่ block link นะครับก็จะเป็นตัวบอทที่ไว้เชื่อมต่อกับ Discord นะครับในการ verify ผู้คน ก็ sign in ใน Discord นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทำเนี่ยสามารถมาทำตรงหน้าเว็บนี้ได้เลย แล้วก็ login Discord ครับว่าอันนี้ใช่ Discord เราไหมถ้าไม่ใช่ก็ login ในอันนี้เราจะใช้ไปนะครับ กด authorize ไป แล้วมันก็จะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ get verify ตรงนี้ครับ เราก็ใส่ username ของเราไปนะครับว่า username ของเราคืออะไรว่าถามครับว่าอันนี้ใช่ ID ของเราไหมถ้าใช่ก็กด continue ไปนะครับ ก็ access ที่เขาต้องการนะครับก็คือเป็น user ID นะครับว่าเป็นใคร แล้วก็ดู username display name แล้วก็ avatar profile link นะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่ขอนะครับ ก็กด confirm ไปก็จะดูนะครับว่า select server เนี่ยว่ามี server อะไรบ้าง ก็กด confirm ไปครับ อันที่ติ๊กเขียวๆเนี่ยคือ server ที่เรา verify ไปนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มันอาจจะมีขั้นตอนเยอะกว่านี้หน่อยถ้าเกิดว่าคุณเข้าครั้งแรกนะครับ แต่ว่ามันก็จะประมาณนี้ครับ แค่เราล็อกอินตัว block link ไว้แล้วกด verify เมื่อกี้นะครับที่ผมพาไปดูเนี่ยไอ้ทับลิงก์ตรงนี้นะครับแป๊บเดียวครับมันก็เสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ยพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นห้องมากมายเลย แต่ว่าในกรณีที่พี่ครับผมไม่เห็นห้องอะไรอย่างนี้เลย เราจะทำยังไงได้บ้าง กดตรงนี้ครับ ตรงที่ Anime Adventure มันจะมีคำว่า Show All Channel ครับ ให้คุณติ๊กถูกไว้นะครับ Show All Channel เนี่ยก็จะเป็นเปิดการมองเห็นของห้องทุกห้องนะครับ ที่คุณสามารถ access ได้ด้วยยศของคุณนะครับ มันจะมีห้อง trade นะครับ ที่ไว้สำหรับการ trade เนี่ย คุณจำเป็นต้องกดตรงนี้นะครับ I agree นะครับ เพื่อเปิดห้อง trade นั่นเอง ทีนี้คุณจะสามารถ trade กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็สามารถหา trade ได้ถ้าคุณอยากได้อะไร main looking for นะครับ ก็คือ MLF นะครับ NLF คือ not looking for นะครับ LF คือ looking for นั่นเอง ประมาณนี้ครับ ทีนี้นะครับจุดที่เราจะดูเนี่ยก็คือ squad making ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องไว้สำหรับการหาผู้เล่นนั่นเองครับ เราก็สามารถกดที่ winter event ได้นะครับ เพื่อหาคนมาลงนะครับ โดยที่ winter event เนี่ยก็จะมีแบบมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการลงแบบ grinding นะครับ grinding ก็คือการลงฟาร์มไอตัว event อันนี้ครับแบบ grind long grind เนี่ยก็คือแบบฟาร์มระยะยาวครับคือนั่งฟาร์มกัน บางทีนะครับเขาจะขอว่าส่งรูปทีมของคุณมาอะไรเงี้ยเพราะบางทีเนี่ยมันจะเอาไว้ลง portal อะไรเงี้ยเขาจะขอดูทีมครับ แต่ว่า ตัวตรงนี้เนี่ยมันมี scam ค่อนข้างเยอะมากๆแบบตัวลิงก์อะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือน Defender ที่แบบว่า verify กับ bot อะไรเงี้ยมาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นผู้เล่นเอง ถ้าแบบให้ DM ไปเนี่ยคุณก็ระวังนิดนึงครับ บางทีเนี่ยมันจะเป็นตัวอันปลอม ซึ่งผมจะมาสอนดูลิงก์ปลอมก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเราจะหาลิงก์ยังไง อย่างแรกเนี่ยเราเมาส์ไปชี้นะครับ ถ้าลิงก์ไหนมันโดนฝังมาเนี่ย มันจะมี การแปลงลิงก์ที่แปลกๆนะครับเนี่ย นะถ้าอันนี้ก็คือปกตินะครับ ปกติปกติ ปกติเลย นะครับ เดี๋ยวน่าจะมีให้ดูอยู่ใน scam ตรงนี้ scam notice ตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์ว่าเนี่ยคือลิงก์ที่ถูกต้องนะครับ ถ้ามีคำว่าเว็บอันนี้นะครับ ก็คือเป็นลิงก์สำหรับคนที่อายุต่ำกว่า 13 ปีมันจะมีขึ้น www นะครับ แล้วก็ .web roblox.com ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือสับ mobile ครับ r o นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลิงก์แปลกๆอะไรนอกเหนือจากนี้เนี่ยแล้วคุณไม่มั่นใจเนี่ยครับอย่าไปกดแล้วกัน ก็หลักๆเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าไปในลิงก์เนี่ยแล้วมันขึ้นให้คุณล็อกอินอะไรเนี่ยก็อย่าไปกรอกนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นการดูดรหัสของคุณนั่นเอง โดยปกตินะครับถ้าเกิดว่าคุณได้มีการล็อกอิน Roblox ไว้ในตัวเว็บไซต์อยู่แล้วเนี่ยกดลิงก์เข้าไปมันก็จะพาไปหน้ารอเข้าเซิร์ฟ VIP นั่นเองก็คุณสามารถกด Open นะครับในการเปิดเข้าตัวเกมได้ ถ้ามันขึ้นให้กรอกอีกรอบนึงเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่แล้วครับคราวนี้นะครับมันสามารถมาได้หลายรูปแบบเลยทั้งในรูปแบบของลิงก์โปรไฟล์นะครับหรือว่าจะเป็นแบบ emblem ให้กดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองไม่ดีครับเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยส่งมามีครับเราบอกว่ากดตัวนี้ไม่ติดนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการหลอกให้แบบคุณกดเข้าไปในลิงก์ฝังอะไรอย่างนี้นะครับก็ดูดีนะครับมันก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยแบบว่า URL เนี่ยครับมันเป็นประมาณนี้ครับแบบ roblox.tube นะไม่ใช่ .com อะไรอย่างนี้ก็ ดูระมัดระวังนะครับในการหาตัวห้องอันนี้ แล้วที่น่ากลัวเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยมันแปะยันห้องแบบหาว่างๆตรงนี้เลยครับมันก็แปะไปเลย ก็ตัวใหญ่จะเป็น roblox.com นะครับทับ share code นะครับที่เป็นหลักๆเลย นี่ทับ share code ทับ share อัน h mark code นะครับจะเป็นประมาณนี้โอเคนะครับพอเราดูลิงก์ไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็หาเป็นห้องเอากันว่าอันไหนเนี่ยมันปลอดภัยเนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ดูดีครับส่วนใหญ่ในพวกพิมพ์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่ค่อนข้างเจอเยอะนะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองหาห้องที่เป็น portal เลยครับ บางที่เนี่ย อันนี้นะครับแบบต้องการ buffer อะไรเงี้ยถ้าเกิดคนเล่นทีม buff เนี่ยก็ไปกดขอจอยได้นะครับแบบอันไหนอยากลงเป็น portal อะไรเงี้ยเขาจะพิมพ์ชื่อ portal ไปนะครับ อันนี้เป็นของ Winter Event ที่ผมดูนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็จะสามารถหาพวก Portal Dark Mage นะครับกับ Portal Buddha ได้ ก็ผมจะรอดูไปก่อนนะครับว่าอันไหนมีนะครับอย่างเช่นนี้ครับ Dark Mage Portal ครับ2/6คนครับเวล80 ขึ้นอะไรเงี้ยบางทีก็มี require level บ้างนะครับ นี่ครับอย่างเช่นอันนี้ hosting portal นะครับ looking for unique นะครับผมก็กดเข้าไปเลย ผมจะไม่อันนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดไปอย่างนี้เลยจะได้ดูว่ามันเข้าได้จริงนะครับ นี่ อันนี้ผมก็เข้าอีกอันหนึ่งไว้แล้วเดี๋ยวมันจะดับนะครับ โอเคแอป Roblox อีกอันหนึ่งผมเปิดมาแล้ว นี่ครับ โอเค ก็เข้ามาแล้วนะครับ เราก็ รอคนอื่นนะครับมาเปิด Portal ให้ ส่วนใหญ่เนี่ย Portal เนี่ยมันค่อยได้ยากมากนะครับ อันนี้เนี่ยคือเข้าโดยที่เขาไม่ได้ตรวจทีมนะครับ ว่าทีมเราเนี่ยเป็นยังไง หรือว่าถ้าบางทีเนี่ยมีเขาจะให้เป็นแบบขอดูรูปทีมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์มาให้ประมาณนี้ครับ แต่อันนี้เนี่ยก็คือแบบเปิดเสรีเลย ถ้าเกิดว่าคุณเจอลิงก์เนี้ยก็ตรวจลิงก์ก่อนครับว่าปลอมไหม ถ้าไม่ปลอมเนี่ยคุณก็เข้าไปได้เลยครับ ประมาณนี้ นะครับเขาเปิด Portal ให้นะครับ เราก็กดจอยเข้าไป ก็เนี่ยครับหา Portal ลงฟรีๆได้เลย Portal Secret นะครับ ก็ในด่านนะครับก็จะเป็น Portal แบบมาหลายทางนะครับ เล่นกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีคนช่วยอะไรอย่างนี้นะครับ คือความยากเนี่ยมันอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับที่เรายังอัปเกรดตัวได้น้อยนะครับแบบเงินค่อนข้างต่ำอะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดผ่านช่วงนั้นเนี่ยที่เหลือก็จะโอเคละ อันนี้ผมเอาตัวไปไม่ครบเนี่ยนะครับผมพลาดไปตัวหนึ่งก็เปอร์เซ็นต์แค่ 55%ผมได้ดาวอยู่ 2,001 นะครับ ถ้าไม่ได้ drop ตัวเนี่ยอย่างนั้นมันก็ได้ดาวนะครับในเวลา 22 นาที ถ้าเกิดว่าคุณก็โอเคประมาณนี้โอเคแล้วเราก็ฟาร์มอย่างนี้ก็ได้แบบมีโอกาส drop ตัวด้วยแล้วก็ได้ทั้งดาวด้วยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาดูอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่เราแคปรูปมานะครับแล้วก็หาเป็นห้องที่แบบว่าให้ส่งลิงก์แล้วเดี๋ยวเอ้ยเอานี่ดีกว่า ผมพาไปดูลิงก์ปลอมดีกว่า เดี๋ยวผมพาไปดูลิงก์ปลอมนะครับว่าลิงก์ปลอมเป็นไง อันนี้ครับก็บอกว่า DM ส่วนใหญ่เนี่ย DM ที่ส่งลิงก์นะครับ มันก็บางทีเป็นลิงก์ปลอมเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัว staff ที่เขาดูทันอะไรเนี่ยเขาจะลบพวกลิงก์ปลอมให้นะครับ จากอันนี้เสกก็โดน delete เร็วนะครับ โอเคครับ อันนี้ดูปลอมมากครับ ผมเข้าไปดูให้ อันนี้แบบว่า มาลงกับเราดิครับ เรามีตัวนี้พร้อมแบกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้ น้อยมากๆเลยครับ ที่จะเป็นแบบคนที่เอามาแบกจริงเราก็เนี่ยครับแค่ได้จอยครับส่งรูปทีมไปครับ อันนี้รวมๆเนี่ยถ้าเกิดเราหาห้องปกตินะครับ เราก็ส่งแบบนี้ไปนะครับแบบขอจอยได้ไหมแล้วก็ส่งรูปทีมไปนะครับว่าทีมที่คุณจะเอาไปใช้เนี่ยเป็นทีมอะไรนะครับ โอเคมาแล้วเนี่ยครับเราเอามาไปชี้นะครับคุณจะเห็นเลยว่าลิงก์แบบมันดูแบบมีการปลอมแปลงค่อนข้างเยอะนะครับนะครับถ้าเป็น mobile มันต้องเป็น ro dot นะครับ อันนี้เป็น r dot แล้วก็ o เลยนี่นะครับ dot com มี .kz ด้วยนะครับ เข้ามาอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น emblem ของโดเมนประเทศเขาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้ามันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเงี้ยเราก็อย่าไปกดเลยดีกว่านะครับ นี่อันนี้ก็ดูเป็นตัวอย่างไปนะครับ เราก็บล็อกทิ้งไป นอกจากนี้นะครับผมก็สามารถหาตัวห้องแบบ challenge นะครับ พวก daily challenge ที่มันยากๆนะครับแบบลงกับคนอื่นได้นะครับ แบบลง dungeon ลง dungeon stage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถหาลงได้เลย ก็หรือคุณจะเป็นคนเปิดห้องก็ได้ แบบคุณเปิดห้องมาแล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับแบบว่า ผมจะลงอันนี้ต้องการคน LF นะครับพิมพ์ LF ไปแปลว่า looking for นะครับ LF แบบนี้ looking for แบบคุณต้องการอะไรครับ ต้องการ unique มาแบกนะครับ ก็พิมพ์ unique ครับ ต้องการ buff คนมา buff ก็พิมพ์ buff แบบนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เราเจอกันคลิปหน้า